สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ ผลพวงที่ฝนตกแต่เช้าทำให้หนาวนะคะ นี่เสื้อคลุมนะคะ ทรานสโค้ทก็ไม่ไหวนะคะ ยังหนาวอยู่นะคะแบบเดี๋ยวจะเดินนะคะ วันนี้จะเดินไปตรงจุด street workout นะคะ เป็นจุดที่ไว้สำหรับให้เขาเขาเอาทำเอาไว้ให้สำหรับออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะคะ ดูบรรยากาศเรือนะคะ เป็นจุดจอดเรือนะคะ ให้โดยสารแก่นักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ สะพานเขียวๆนี้ชื่อว่าสะพานปงดาวมานะคะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ตรงรูปปั้นนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ รูปปั้นตรงนี้นะคะถ้าน้ำนะคะ น้ำขึ้นระดับเท้าของรูปปั้นท่านนี้นะคะ ก็แสดงว่าน้ำเนี่ยขึ้นสูงนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทราบว่าเขายังวัดอยู่หรือเปล่านะคะ วัดจากเท้านะคะของรูปปั้นท่าน
ซวเว่เป็นรูปปั้นหินตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบแปด รูปปั้นนี้ถูกใช้เป็นเครื่องหมายน้ำท่วมอย่างไม่เป็นทางการสำหรับระดับน้ำของแม่น้ำแซนในปารีส
อาจจะเดินใกล้กับแม่น้ำแซนนะคะจะจอดเป็นสองเลนเลยนะคะ เรือที่พานักท่องเที่ยวนะคะ ล่องชมบรรยากาศแม่น้ำแซนนะคะ นี่นะคะเดินลงมาจากตรงนั้น ค่ะตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือนะคะเรือพานักท่องเที่ยวเยี่ยมชมบรรยากาศนะคะรอบแม่น้ำแซนนะคะเห็นไหมคะจะจอดเทียบท่านะคะแล้ววันนี้อากาศ ครึ้มเอ่อเป็นแบบว่าฝนตกด้วยนะคะก็เลยอาจจะไม่มี นักท่องเที่ยวเนาะเรือก็เลยแบบว่าจอดนะคะปกติไม่มีนะคะไม่เทียบ แบบนี้นะคะ มาดูแล้วเขาเชื่องกันมากเลยค่ะ อ่าแล้วก็วิวนะคะหอไอเฟลนะคะ <laughs> อุ้ยเขาเชื่องกันมากเลยดูสิคะ นกเป็ดน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะเขาไม่สนใจเลยนะคะเราอยู่ใกล้เขาขนาดนี้ โอ้ยน่ารักจังเลย คลิปที่แล้วนะคะ เราเดินขึ้นข้างบนนะคะวันนี้เรามาเดินข้างล่างนะคะ สะพานตรงนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆนะคะมาเดินนะคะข้างล่างนะคะชมบรรยากาศใกล้กับแม่น้ำแซนนะคะเปลี่ยน เปลี่ยนระดับการเดินเนาะ <laughs> วันนี้เดินต่ำลงค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นบาร์แล้วก็รีสอร์ทนะคะเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านให้ดื่มนะคะแล้วก็คาดว่าเป็น ยามกลางคืนก็จะเป็นเลาส์นะคะเป็นเพลงมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่รู้นะคะเขาน่าจะเปิดนะคะเพราะว่ามีพนักงานทำทำงานอยู่นะคะเออเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะนี่ค่ะ แม่น้ำแซนนะคะวันนี้หนาวนะคะหนาวแล้วแหละ <laughs> เห็นเรือนะคะจอดเทียบท่านะคะตามฝั่งนี้นะคะ ชื่อสะพานนะคะ บงอเล็กซานเดอร์ทัวร์นะคะอเล็กซานเดอร์ที่สามเนาะ แปลแบบตรงๆตัวเลยนะคะเมื่อวานก็จะอยู่ข้างบนนะคะเดินพาเพื่อนๆเยี่ยมชมนะคะ อันนี้ข้างล่างนะคะ ดูยอดนะคะโอ้มืดหน่อยนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดนะคะ อ่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเดินลอดจาก ตรงเนี้ยไปนะคะดูสิคะดูใกล้ๆนะคะ สวยใช่ไหมล่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือแล้วก็เป็นร้านอาหารเหมือนเช่นเคยนะคะคิดว่าช่วงนี้นะคะเรือจะ มาจอดนะคะแล้วก็ทำเป็น ร้านอาหารนะคะให้นั่ง ดื่มนั่งทานนะคะ สวยไหมคะนี่ค่ะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่จะเป็นเทคนะคะ เนี่ยค่ะ จะแบบว่า คึกครื้นนะคะและสะพานตรงเนี้ยนะคะกลางคืนก็จะเป็นไฟสีทองสวยมากเลยนะคะชอบมายืนถ่ายรูปเพราะว่าชอบอะไรที่เป็นเหล็กเนี่ยค่ะเหล็กแบบเหล็กแบบเนี้ยค่ะชอบส่วนตัวเนาะเนี่ยสวยกลางคืนจะเป็นไฟสีเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะก็จะเห็นนะคะเห็นไหมคะหอไอเฟลนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วซูม เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงก็จะเดินไปถึงลูฟเลยนะคะ พิพิธภัณฑ์ลูฟนะคะ <laughs> ออกกำลังกายนะคะ <laughs> นี่นะคะ เออ นี่นะคะ ลอดฝั่งฝั่งฝั่งนี้มาแล้วนะคะนะ ให้ดูฝั่งนี้นะคะ ดูสิคะ เห็นรูปปั้นอะไรไหม เห็นไหมคะ เออ นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำไงคะ นี่ อยู่ใกล้น้ำก็จะเป็นนี่นะคะ นี่ นะคะ เดินข้างบนได้ข้างล่างได้นะคะ ถ้าเดินทะลุไปนะคะ ปกติจะเป็นตรงที่เรือนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ จะมี street workout นะคะ เป็นที่ให้ออกกำลังกายนะคะ สาธารณะ เดี๋ยวจะลองข้ามไปดูนะคะว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเดินนะคะ เดินชั้นล่างนะคะ ข้ามไปนะคะว่า street workout นะคะ ที่ให้ออกกำลังกายสาธารณะนะคะ ยังอยู่ไหมนะ อ่า ตรงนี้ชื่อสะพานอะไรนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะจะติดลูกกุญแจแม่กุญแจนะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ กดว่ายังอยู่นะคะ street workout ค่ะ ยังอยู่นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยค่ะ แวะพักก่อนนะคะ <laughs> คิดว่าไปไม่ถึงนะคะ <laughs> นั่งพักนะคะ เมื่อกี้แบบว่าเออเล่น เอ่อ pull up bar นะคะ ได้เจ็ดครั้งนะคะ พักก่อนนะคะ เหนื่อย ก็ข้างหลังก็จะเป็นรูฟนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เมื่อวานไม่ได้แวะนะคะ เพราะว่ารีบไป อีกอีก สถานที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็ พอดีนะคะ แวะมานะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู แป๊บๆนะคะ เพราะว่าอากาศก็ไม่ค่อยดีเนาะ หนาวด้วยนะคะ <laughs> พอดีก็เดินผ่านก็แวะเข้ามาหน่อยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะ นี่นะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อๆไปนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ